เจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกา ผู้ใฝ่ธรรมทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ วันฟังธรรม วันที่สาธุชนพุทธบริษัท ได้ตั้งใจมาวัดเพื่อมาเติม ความสุขเติมความเจริญ ให้แก่ชีวิตจิตใจ ด้วยการปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงสอนให้มัน เจริญคุณธรรมสี่ประการ ด้วยกัน คือหนึ่งเมตตาสองกรุณา สามมุทิตาสี่อุเบกขา เรียกว่า เป็นพรหม พรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ก็คือ ที่อยู่ของเทวดาและพรหมทั้งหลาย ถ้าผู้ใดสามารถเจริญเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาได้ ผู้นั้นย่อมไปสู่สุคติ ในเวลาร่างกายนี้ตายไปแล้ว ใจก็จะขึ้นไปตามธรรมที่ได้ ได้เจริญไว้ ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ใจก็มีความสุขแบบเทพแบบพรหม ไม่มีความทุกข์ไม่มีความวุ่นวายใจ ต่างๆ ไม่มีอะไรที่จะสำคัญเท่ากับจิตใจของพวกเรา เพราะจิตใจของพวกเรานี้เป็นที่เกิดและเป็นที่รับของสิ่งต่างๆ คือบุญและบาป เราทำบุญใจใจเป็นผู้ทำบุญใจก็เป็นผู้รับผลบุญ ใจทำบาป ใจก็เป็นผู้รับผลบาป ขณะที่มีชีวิตอยู่ ถ้าทำบุญใจก็จะมีความสุข ถ้าทำบาปก็จะมีความทุกข์ เวลาตายไป ถ้าเป็นบุญพาไป ก็จะไปสู่สุคติ ไปสู่สวรรค์ชั้นต่างๆถ้าบาปพาไป ก็จะไปสู่อบาย ไปสู่ที่อยู่ของ เดรัจฉานของเปรตของสัตว์นรก และผู้ที่จะเป็นเปรตเป็นสัตว์นรก เป็นเดรัจฉานก็คือใจนี่เอง ผู้ที่จะเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นพระอริยบุคคล ก็คือใจอันนี้เอง ใจของเราถึงเป็นได้เป็นพระก็ได้เป็นมารก็ได้ เป็นยักษ์ก็ได้เป็นเทพก็ได้ อยู่ที่การกระทำของเรา ใจของเรานี้ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับน้ำ น้ำนี้เราจะทำให้มันสะอาดก็ได้ ทำให้มันสกปรกก็ได้ เช่นถ้าเราเอาน้ำสะอาดมา ซักเสื้อผ้าหรือซักสิ่งสกปรก น้ำก็จะกลายเป็นน้ำสกปรกไป แต่ถ้าเราน้ำสกปรกนี้ไปกรอง น้ำก็จะสะอาด ได้ใจของเราเป็นอย่างนี้บุญเป็นผู้กรองสิ่งสกปรก ให้ออกไปจากใจ ทำให้ใจมีความสะอาดมีความสุขมีความเจริญ บาปเป็นผู้ที่ทำให้ใจสกปรก ใจสกปรกใจก็ต้องทุกข์ใจก็ต้องเดือดร้อนวุ่นวาย ใจก็ต้องไป อบายหลังจากที่ตายไปแล้ว นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ ได้ค้นพบ แล้วจึงได้นำเอามาเผยแผ่สั่งสอน ให้แก่สัตว์โลกผู้ที่ปรารถนา ความสุขผู้ที่ไม่ต้องการความทุกข์ ให้รู้ว่าความสุขความทุกข์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นของมันเอง ไม่เหมือนกับฝนฟ้าอากาศที่มันตกลงมาเอง แต่ความสุขความทุกข์ความเจริญความเสื่อมของจิตใจนี้เกิดจากการกระทำของจิตใจเอง ถ้าจิตใจทำบาปจิตใจก็จะเสื่อมจะทุกข์ ถ้าจิตใจทำบุญจิตใจก็จะเจริญ จะมีความสุข พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ พวกเรามาสร้างความสุขความเจริญกัน ด้วยการสอนใจ ให้เจริญคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ถ้าเจริญเมตตากรุณามุทิตาได้ จิตก็จะ เป็นเทพ ถ้าเจริญอุเบกขาได้จิตก็จะเป็นพรหม นี่คือสิ่งที่ เราทำได้กันทุกคน และไม่มีผู้อื่นทำแทนเราได้ เราต้องเป็นผู้กระทำเอง ดังที่ทรงตรัสสอนไว้อยู่เสมอว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ตนเป็นผู้สร้างความสุขสร้างความทุกข์ ผู้อื่นไม่สามารถสร้างความสุขสร้างความทุกข์ ให้กับเราได้อย่างแท้จริง ความสุขความทุกข์ที่ผู้อื่นเขาสร้างให้กับเรา เป็นความสุขความทุกข์ชั่วคราว เช่นเวลาเขาทำดีกับเราเราก็มีความสุข แต่พอเขาทำไม่ดีกับเรา เราก็มีความทุกข์ แต่ถ้าเรามีคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้อยู่ในใจ ไม่ว่าเขาจะทำดีหรือเขาทำไม่ดีกับเรา เราจะไม่เดือดร้อน เราจะไม่ทุกข์ เราจะไม่วุ่นวายใจ นี่แหละคือความสุขความทุกข์ที่แท้จริง ที่ไม่เกี่ยวกับผู้อื่น ผู้อื่นไม่สามารถทำให้เราสุขให้เราทุกข์ได้อย่างแท้จริง ถ้าเรามีคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ เราจะมีความสุขไปตลอด เราจะไม่มีความทุกข์เลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราสามารถที่จะรักษาใจของเราให้มีแต่ความสุขได้ เราจึงต้องเป็นที่พึ่งของเราเอง อย่าไปพึ่งผู้อื่น อย่าไปพึ่งสิ่งอื่น เพราะสิ่งต่างๆนั้นเป็นของชั่วคราวทั้งนั้น สิ่งที่เราพึ่งนี้เป็นของชั่วคราว เช่นเงินทองนี่ก็เป็นของชั่วคราว ได้มาแล้วก็หมดไป ลาภก็เหมือนกัน สรรเสริญก็เหมือน ยศก็เหมือนกัน สรรเสริญก็เหมือนกัน ได้มาแล้วก็มีวันหมดไป เวลาได้มาก็มีความสุข เวลาหมดไปก็มีความทุกข์ ก็ต้องหามาใหม่ หาได้ก็สุข ถ้าหาไม่ได้ก็ทุกข์ แต่คุณธรรมทั้งสี่ประการที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พวกเราสร้างให้เราเจริญนี้ จะไม่มีวันหายไปจากใจของเรา ถ้าเราสร้างขึ้นมาได้แล้ว จะอยู่กับใจของเราไปตลอด และจะผลิตความสุขให้กับเราไปตลอด เราจึงควรให้ความสำคัญต่อการผลิตความสุขผลิตความเจริญที่แท้จริง ดีกว่าไปผลิตความสุขที่ไม่แท้จริง ที่จะมีความทุกข์ตามมา เวลาที่ความสุขที่เราได้มานั้นหมดไปจากเราไป ดังนั้นขอให้เรามาหัดเจริญเมตตากัน กรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาแปลว่าอะไร เมตตาก็คือความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ความอยากให้ผู้อื่นมีความสุข มีความเจริญ ความอยากให้ผู้อื่นนั้นไม่มีความทุกข์ ไม่มีความวุ่นวายใจต่างๆ การที่เราจะทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้ เราก็ต้อง มีเมตตา เมตตาก็คือให้อภัยได้ ไม่ทำร้ายผู้อื่น เวลาที่เขาทำร้ายเรา เวลาใครเขาทำร้ายเรา เราไม่จองเวรจองกรรม เราให้อภัย เพราะการจองเวรจองกรรมนี้จะทำให้ใจเราร้อนขึ้นมาเหมือนไฟนรกเผาผลาญจิตใจของเรา ถ้าเราให้อภัยได้ยกโทษให้เขาได้ ไม่ถือโทษโกรธเคืองได้ ใจก็จะเย็นใจก็จะมีความสุข คิดเสียว่าเป็นการทำบุญกัน ถ้าเขาคิดว่าการทำร้ายเราทำให้เขามีความสุข เราก็ให้เขาทำไป ถ้าเราหลีกได้เราก็หลีก หลบได้เราก็หลบ แต่ถ้าเราหลบไม่ได้หลีกไม่ได้ เขาจะทำร้ายเรา เราก็ควรจะใช้ความเมตตา อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ทรงใช้พระเมตตา เวลาที่เทวทัตปล่อยช้างมาเพื่อที่จะมาเหยียบพระพุทธเจ้าทำลายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ไม่โกรธเคือง ทรงแผ่เมตตาให้กับช้างไป ช้างพอได้รับความเมตตา เขาก็ไม่ทำ เพราะบารมีคือความเมตตาของพระพุทธเจ้านี้มีพลังมาก ไม่เหมือนของพวกเรา พวกเราแผ่ไปเท่าไหร่ เขาก็ยังจะทำเราอยู่ ก็เพราะว่าเรามีน้อย เราไม่ฝึกแผ่กันเรื่อยๆ พอเวลาจะแผ่เลย ไม่มีพลังที่จะไปเปลี่ยนใจเขาได้ ที่จะไปทำให้เขาไม่มาทำร้ายเราได้ แต่ถ้าเรามีพลัง เวลาใครเขาคิดทำร้ายเรา หรือทำร้ายเราแล้ว เราแผ่เมตตาไปให้กับเขา เขาก็จะหยุด เขาก็จะไม่มายุ่งกับเรา นี่คือความเมตตา ความปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่นมีความสุข เวลาแผ่เมตตานี้ก็ต้องแผ่ต่อหน้าผู้คนที่เราพบปะ ไม่ใช่ไปแผ่ที่เวลาอยู่อยู่คนเดียว เวลาไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งแผ่ แผ่ไปตรงนั้นก็ไม่มีใครรับ แผ่ไปแล้วก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไร ต้องแผ่ตอนที่เผชิญหน้ากัน ตอนที่เจอใครพบปะกับใคร จะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ให้แผ่เมตตา อย่างน้อยก็ยิ้มให้เขาสักหน่อย หรือทักทายให้เขาสักหน่อย หรือถ้ามีมีขนมมีของอะไร พอจะแจกพอจะแบ่งปันกันได้ ก็แจกให้เขาไปแบ่งปันให้เขาไป อย่างนี้เราก็จะแผ่เมตตา แล้วผู้ที่รับเมตตาของเราเขาก็จะรักเราชอบเรา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้ใดสามารถแผ่เมตตาได้อย่างสม่ำเสมอ จะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เพราะการให้ประโยชน์ให้ความสุขแก่ผู้อื่นนั้น ย่อมทำให้ผู้อื่นอยากจะให้ความสุขให้ประโยชน์กับเราเป็นการตอบแทน อย่างเราเวลาใครเข้ามาให้ความสุขกับเรา เราเราคิดอย่างไรกับบุคคลที่เขาให้ความสุขกับเรา เราก็อยากจะตอบแทนบุญคุณของเขา อยากจะให้เขามีความสุขเหมือนกับเรา เวลาใดถ้าเรารู้ว่าเขาเดือดร้อน เขาต้องการความช่วยเหลือ เราก็จะยินดีพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาทันที หรือเวลาใดที่เรามีลาภมีอะไรมาก จนกระทั่งเราไม่อยากจะเก็บไว้ เราอยากจะแบ่งให้ผู้อื่น เราก็จะต้องคิดถึงคนที่เขาให้ความสุขกับเราก่อน นี่เป็นธรรมชาติของจิตใจของสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างนั้น ใครรักเราเราก็มักจะรักเขา ใครเกลียดเราเราก็มักจะเกลียดเขา ถ้าเราอยากจะให้เขารักเรา เราต้องทำตัวให้เขารักเรา เราต้องทำประโยชน์ให้กับเขา ต้องให้ความสุขกับเขา แล้วเขาจะรักเรา ถ้าเราไปทำร้ายเขา ทำให้เขาทุกข์ เขาก็จะเกลียดเรา บางทีเราอยากทำอะไร เราก็ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น ขอให้เราทำตามความอยากของเรา ผู้อื่นจะเดือดร้อนเราก็ไม่สนใจ แล้วเราก็เลยไปสร้างศัตรูขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้สึกตัว เช่นเราอยู่บ้านติดกัน เรานึกอยากจะเปิดเพลงดังลั่นบ้าน เราก็เปิดร้องรำทำเพลง ส่งเสียงเอิกกระทึกคึกโครม ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่เขาอยู่ข้างบ้าน คนที่เขาอยู่ข้างบ้านเขาก็ต้องเกิดความเดือดร้อนขึ้นมา เขาก็จะไม่ชอบเรา เขาก็จะเกลียดเรา เพราะว่าเราไปกระทำสิ่งที่ทำให้เขาเดือดร้อนนั่นเอง แต่ถ้าเรามีอะไรเราส่งไปให้เขาแบ่งไปให้เขา ทำแกงก็แบ่งแกงให้เขา ทำขนมก็แบ่งขนมให้เขาไป อย่างนี้รับรองได้ว่าเขาไม่เกลียดเรา เขาจะรักเขาจะชอบเรา นี่คือความเมตตาเป็นอย่างนี้ เราต้องให้ความสุขกับเขา เราต้องละเว้นการให้ความทุกข์กับเขา เวลาเราจะทำอะไร เราต้องคิดให้รอบคอบก่อน ว่าการกระทำของเรานี้ไปกระทบกับผู้อื่น ทำให้เกิดความเดือดร้อน เกิดความเสียหายหรือไม่ ถ้ามันเกิดเราก็ควรจะมาทบทวนดูว่าคุ้มหรือไม่ คุ้ม คุ้มได้คุ้มเสียหรือไม่ ได้มากกว่าเสียหรือเสียมากกว่าได้ ถ้าเสียมากกว่าได้ก็อย่าไปทำดีกว่า นี่คือความเมตตา เราต้องมองทุกคนเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน เราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกัน การมาเกิดในโลกนี้ก็มีความทุกข์พอสมควรแล้ว พวกเราทุกคนมีความทุกข์ด้วยกัน ทุกข์กับการแก่ ทุกข์กับการเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกข์กับการตาย เราอย่าไปเพิ่มความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นเขา เราควรที่จะมา ลดภาระลดความทุกข์ของเขาจะดีกว่า อันนี้ก็นำมาสู่คุณธรรมขั้นที่สอง คือความกรุณา ความกรุณาก็คือช่วยบรรเทาทุกข์ของผู้อื่น เวลาที่เราเห็นผู้อื่นเขาตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อน ลำบากลำบนขาดแคลน ปัจจัยสี่ อาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม เช่นเวลาเกิดภัยธรรมชาติ เป็นวาตภัยหรืออุทกภัย หรืออัคคีภัย พวกเรามักจะร่วมกัน หาข้าวของต่างๆ ไปแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่เขาเดือดร้อน นี่เรียกว่าเป็นความกรุณา อย่าดูดาย อย่าไปคิดว่าตัวใครตัวมัน อย่าไปคิดว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของอัตตาหิอัตโนนาโถ เรื่องของความเมตตา เรื่องของความกรุณา เพราะคนเราอยู่ด้วยกัน บางครั้งก็ หกล้มได้ เห็นคนอื่นเขาหกล้ม เราก็ควรที่จะ พยุงเขาให้เขาลุกขึ้นมาเดินได้ เพื่อเขาจะได้พึ่งตัวเขาเองได้ เวลาที่เขาพึ่งตัวเขาเองไม่ได้ เราต้องช่วยเหลือกัน เช่นอย่างลูกของเรานี่เกิดมาออกจากท้องแม่มานี่ก็ ถ้าให้เป็นอัตตาหิอัตโนนาโถก็คงจะ ตายแน่ๆ คงจะไม่มีวันที่จะ เจริญเติบโตขึ้นมาได้ แต่เพราะความกรุณาของพ่อของแม่ ที่มีต่อลูก เพราะรู้ว่าถ้าไม่เลี้ยงดู ลูกก็จะไม่มีวันที่จะเจริญเติบโต เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่พึ่งของตนเองได้ ดังนั้นการช่วยเหลือผู้อื่นก็จำเป็น ในกรณีที่เขายังไม่สามารถช่วยตัวเองได้ อย่ามาอ้างว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ คนที่ไม่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นมักจะอ้างอย่างนี้ว่าตัวใครตัวมัน แต่พอตัวเองเดือดร้อนนี่ก็ร้องโวยวาย ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ลืมไปว่าตนเองก็อาจจะตกอยู่ในสภาพนี้ได้เช่นเดียวกัน ชีวิตของพวกเรานี้มันไม่แน่นอน มีปัจจัยต่างๆที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา วันนี้เราสุขเราร่ำเรารวย พรุ่งนี้เราอาจจะยากจน เราอาจจะตกทุกข์ได้ยากก็ได้ เพราะมันมีปัจจัยที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา รวมทั้งบุญทั้งบาปที่เราทำไว้ในอดีต ตอนนี้บุญส่งผลชีวิตเราก็เลยรุ่งเรือง แต่วันดีคืนดีพอถึงเวลาของบาปที่จะมาส่งผล วันนั้นชีวิตเราก็จะตกต่ำได้ และตอนนั้นถ้าเราใช้หลักอัตตาหิอัตโนนาโถ ก็จะไม่มีใครเข้ามาเหลียวแลเรา เพราะเราไม่เคยเหลียวแลใคร แต่ถ้าเราเหลียวแลเราคอยดูรู้คอยช่วยเหลือผู้เขาตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อน พอเวลาเราตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อน จะมีคนมาช่วยเหลือเราอย่างมากมาย เพราะนี่เป็นธรรมชาติของใจของพวกเราทุกคน เราอยากจะช่วยคนที่เขาช่วยเหลือเรา เราไม่อยากจะช่วยคนที่เขาไม่ช่วยเหลือเรา ดังนั้นถ้าเรามีความสามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ ควรที่จะช่วยเหลือ เพราะจะทำให้จิตใจเราสูงขึ้น ผู้ที่มีเมตตา มีกรุณานี้ เป็นจิตของระดับเทวดา เหนือกว่ามนุษย์ มนุษย์นี้จะเป็นแบบที่ไม่เบียดเบียนเท่านั้น คือจะไม่ทำร้ายผู้อื่น แต่จะไม่สนใจกับการช่วยเหลือผู้อื่น อย่างมีบางคนเขามาถามว่าถ้าตัวเราไม่ทำบาป แต่เราไม่ทำบุญนี้จะได้ไหม ก็ได้ แต่คุณจะไม่ได้เป็นเทวดา คุณจะไม่ได้รับความสุขจากการทำบุญ คุณเพียงแต่รักษาสถานภาพของความเป็นมนุษย์ไว้เท่านั้น คือการรักษาศีลห้า ผู้ที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้นี้ต้องมีความสามารถที่จะรักษาศีลห้าได้ ถ้ารักษาศีลห้าไม่ได้ ก็จะต้องไปอยู่กับพวกเดรัจฉาน อย่างพวกที่ไม่สามารถรักษาศีลห้าได้ในขณะที่เป็นมนุษย์ เขาทำอย่างไรกับพวกนี้ เขาก็จับไปขังในคุกในตาราง เหมือนกับขังสุนัข เหมือนกับขังสัตว์เดรัจฉาน เหมือนกับขังสิงสาราสัตว์ เพราะถ้าปล่อยให้พวกนี้ออกมาเพ่นพ่าน เดี๋ยวก็จะไปกัดผู้อื่น ไปทำร้ายผู้อื่น เนี่ยคนที่ทำผิดศีลห้านี้ก็ไม่ต่างจากเดรัจฉาน เดรัจฉานเขาก็ไม่มีศีลห้านะ แต่ถ้ารักษาศีลห้าได้ ก็ถือว่ารักษาความเป็นมนุษย์ไว้ได้ แต่ยังไม่สามารถเป็นเทวดาได้ เพราะจิตใจยังคับแคบ จิตใจยังไม่มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น ผู้ที่จะเป็นเทวดาได้จึงต้องมีความเมตตา มีความกรุณา และต้องมีมุทิตาด้วย มุทิตาคืออะไร ก็คือความยินดีกับความสุขกับความเจริญของผู้อื่น ปกติพวกเรานี้มักจะไม่ชอบยินดีเวลาเห็นคนอื่นเขาได้ ได้ดิบได้ดีได้ร่ำได้รวย เรามักจะอิจฉาริษยากัน โดยเฉพาะ พวกที่เป็นคู่แข่งของเรา คู่ต่อสู้ของเรา เวลาเขาได้ดิบได้ดีนี่เราจะไม่ชอบเราอยากจะให้เขาไม่ได้ดิบได้ดี บางทีเราถึงกับไปกลั่นแกล้งเขาก็มีเพื่อที่จะไม่ให้เขาได้ ได้ดิบได้ดีนั่นก็เป็นเพราะว่าไม่มีมุทิตา ถ้าเป็นผู้มีมุทิตานี้จะไม่ไปขัดขวางความสุขความเจริญของผู้อื่น เพราะจะยินดีชื่นชมกับความสุขความเจริญของผู้อื่น เพราะผู้ที่มีมุทิตานี้ก็คือผู้ที่มีเมตตานั่นเอง มีกรุณา ก็คืออยากจะให้ผู้อื่นมีความสุขมีความเจริญ ไม่อยากให้ผู้อื่นตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อน การมีมุทิตาจึงเป็นผลที่เกิดจากการมีเมตตามีกรุณา เวลาเราเห็นผู้อื่นเขาได้ดิบได้ดีเขามีความสุข เราก็ชื่นชมยินดีไปกับเขา แล้วเราจะได้ไม่ต้องไปทำบาปทำกรรมกับเขา ถ้าเราไม่ยินดีเราอิจฉาริษยา เราก็อาจจะไปหาวิธี กลั่นแกล้งเขาไม่ทำให้เขาไม่ได้รับ ได้ดิบได้ดี ถ้าเราไปทำอย่างนั้นเราก็เลื่อนจิตใจของเราลงจาก การเป็นเทวดาการเป็นมนุษย์มากลายเป็นเดรัจฉาน ไป ดังนั้นเราต้องพยายามหัดเจริญมุทิตา มุทิตานี่เขาสอนเราให้เจริญเวลาที่เราเล่นกีฬากัน มีการแข่งขันกัน การแข่งขันกันย่อมมีแพ้มีชนะเป็นธรรมดา ผู้แพ้ ก็ควรที่จะยินดีกับผู้ชนะ ไม่ใช่แพ้แล้วก็มาโวยวายมาทะเลาะกัน มามีเรื่องมีราวกัน อย่างนี้ไม่ใช่เป็นเจตนาของการเล่นกีฬากัน การเล่นกีฬาเพื่อฝึกสอนให้เรามีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตาต่อผู้อื่น เราชนะเราก็ต้องเอ่อ ขอบใจผู้ที่แพ้เรา เพราะถ้าเราไม่มีเขาเราจะชนะได้อย่างไร เราเล่นกีฬาเราก็ต้องมีคู่ ฝ่ายตรงกันข้าม ถ้าเราเล่นของเราคนเดียวเราจะไปแพ้เราจะไปชนะได้อย่างไร ดังนั้นเวลาที่เราชนะเราก็ต้องขอบใจผู้แพ้ เพราะผู้แพ้ทำให้เราได้ชัยชนะ ผู้แพ้ก็ต้องขอบใจผู้ที่ ชนะ เพราะว่าจะได้สอนให้เขารู้จัก เจริญมุทิตา คนที่เจริญมุทิตาได้นี้เป็นคนที่จิตใจสูง เป็นคนที่มีความสุข คนที่ไม่สามารถเจริญมุทิตาได้จะจิตใจต่ำ และจะมีความทุกข์ จะมีความไม่สบายใจ นี่คือคุณธรรมสามประการ ที่จะทำให้ผู้ที่บำเพ็ญนั้น ได้เป็นเทวดา ส่วนคุณธรรมข้อที่สี่คืออุเบกขา จะทำให้ผู้ที่บำเพ็ญนี้ เป็นพรหมได้ พรหม ก็คือผู้ที่มีจิตใจที่นิ่งสงบ ที่จะไม่ วุ่นวายไปกับเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ผู้ที่มีอุเบกขานี้จะรู้สึกเฉยๆ ไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับอะไร เพราะความมีอุเบกขานี้เป็นความสุขมากกว่าสิ่งต่างๆที่เราจะได้รับนะ ถ้าเรามีอุเบกขาแล้วเราจะ รู้สึกเฉยๆกับสิ่งต่างๆในโลกนี้ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ดีก็ไม่มีความสุขเท่ากับความสุขที่เราได้จากการทำใจให้เป็นอุเบกขา ถ้าเรามีอุเบกขาแล้วใจเราจะ ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายไปกับเหตุการณ์ต่างๆ จะดีก็ไม่ไม่ดีใจ จะไม่ดีก็ไม่เสียใจ เพราะเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เป็นเรื่องของเรา เราไปห้ามเขาไม่ได้ ห้ามไม่ให้เขาทุกข์ไม่ได้ ห้ามไม่ให้เขาสุขไม่ได้ เวลาเขาสุขก็เป็นเรื่องของเขา เวลาเขาทุกข์ก็เป็นเรื่องของเขา แต่เราจะไม่ไปทุกข์กับเขาให้วุ่นวายใจไปเปล่าๆ เราจะทำใจเฉยๆ วิธีจะทำใจเฉยๆก็ต้องนั่งสมาธิ เวลานั่งสมาธิแล้วใจจะนิ่งใจจะสงบ ใจจะมีอุเบกขา วิธีที่จะนั่งสมาธิให้เกิดผลก็ต้องมีสติ ต้องควบคุมความคิด อย่าปล่อยให้ใจคิดถึงเรื่องราวต่างๆ ให้ใจคิดอยู่กับเรื่องเดียว เช่นให้คิดอยู่กับพุทโธพุทโธไปเพียงอย่างเดียว ถ้าใจสามารถคิดอย่างต่อเนื่อง คิดพุทโธได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ใจก็จะเข้าสู่ความสงบ พอสงบใจก็จะเป็นอุเบกขา ใจจะมีความสุข จะไม่มี ไม่จะไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อนกับสิ่งต่างๆ เพราะจะไม่อยากได้อะไร การที่เรามีความเดือดร้อนวุ่นวายใจกันก็เพราะเรายังมีความอยากอยู่ อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ พออยากได้ขึ้นมาใจก็กระวนกระวายกระสับกระส่ายขึ้นมาทันที แต่ผู้ที่มีความสุขมีสมาธินี้จะมีอุเบกขา จะไม่มีความยินดีกับสิ่งต่างๆ เพราะรู้ว่าสิ่งต่างๆนี้ให้ความสุขไม่ได้ดีเท่ากับความสุขที่มีอยู่ในอุเบกขานี้ ดังนั้นถ้าเราอยากจะอยู่อย่าง เป็นสุขไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อนกับเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะดีหรือจะไม่ดี เราต้องพยายามมาฝึกทำใจให้เป็นอุเบกขากัน พยายามนั่งสมาธิกันพยายามเจริญสติกัน พยายามบริกรรมพุทโธพุทโธไป แล้ววันหนึ่งเราก็จะได้พบกับอุเบกขา พอมีอุเบกขาแล้วเราก็จะสบาย ไม่มีความทุกข์ใจไปตลอด นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงปฏิบัติมาแล้ว ได้พบแล้วได้ยินได้รับผลแล้วจึงเห็นว่าเป็นคุณเป็นประโยชน์ อยากจะให้พวกเราได้ประโยชน์แบบนี้บ้าง จึงได้นำเอามาสั่งสอนพวกเรา ถ้าพวกเรามีศรัทธามีความเชื่อแล้วน้อมนำเอาไปปฏิบัติเราก็จะได้รับผลอย่างแน่นอน จึงขอฝากเรื่องของการมา วัดเพื่อมาเติมความสุขเติมความเจริญ ด้วยการเจริญพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขานี้ให้ท่านได้นำเอาไปพินิจพิจารณาและปฏิบัติ เพื่อความสุขและความดับทุกข์ที่จะตามมาต่อไป การแสดงก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้มาบำเพ็ญกันในวันนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านมีแต่ความสุขและความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละโดยทั่วหน้ากันเทอญ